สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือคลิปเสียงของอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC เป็นถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตครับ และปัจจุบันนี้สิ่งที่เราได้พบเห็นผ่านโลกออนไลน์นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะ work from home จะใช้ชีวิต กันอยู่ที่บ้านอยู่ที่พักอาศัย เรื่องราวต่างๆที่ถาโถมมาผ่านโลกออนไลน์นะครับในโซเชียล มีมากมายหลายอย่างทีเดียว มีทั้งเรื่องสร้างสรรค์และเรื่องทำลายล้างนะครับ ดังนั้นการมีสมาธิ ที่จะจดจ่ออยู่กับตัวเอง การมีสติในการรับรู้รับฟัง การใช้วิธีการต่างๆที่จะเชื่อมโยงตนเองออกไปสู่โลกกว้าง ผ่านระบบออนไลน์ ตอนนี้จึงมีบทบาทมากๆเลยครับ และแน่นอนมีสิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องอยู่กับตัวของเรา ออกมาจากตัวของเรา จะได้ผลลัพธ์ หรือจะถูกทำลายล้าง ก็คือหลักการคิดครับ คนทุกๆคนนั้น ในทุกๆศาสนา ล้วน ต้องการที่จะให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความสุขมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงมีหลักการคิดเพื่อจิตเป็นสุขสำหรับพี่น้องชาวพุทธศาสนานะครับพี่น้องชาวมุสลิมพี่น้องชาวคริสต์และพี่น้องชาวศาสนาอื่นๆเนี่ยก็จะมีหลักการหลักคำสอนต่างๆตามวิถีแห่งตนตามศาสนาของตน หลักการคิดง่ายๆในยุควันทุกวันนี้ สิ่งที่เราต้องควบคุมเขาอยู่เสมอก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นในโลกออนไลน์นั้น หากทำให้เราเกิดการเครียด เราต้องการผ่อนคลายสิ่งเดียวคือต้องเปลี่ยนช่องต้องปรับเปลี่ยน แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องรับรู้ความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆจิตจะมีความสุขได้นั้น ต้องปล่อยวางเป็น ต้องโล่งโปร่งสบาย งดการปรุงแต่ง สิ่งที่ยังมาไม่ถึงไม่ประหวั่นพรั่นพรึงไม่ปริวิตก ไม่เก็บมาคิดในแง่ลบ เราต้องการให้สิ่งใดเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราต้องเฝ้าครุ่นคิดถึงสิ่งนั้นด้วยจิตที่อุดมไปด้วยความสุข เห็นภาพ ยอมรับกับสิ่งที่ไม่สมหวัง ติดต่อผู้คนที่มีคุณภาพอยู่ตลอดเวลา โทรหา ไลน์หากันพูดคุยต่อกันดีๆและแน่นอนครับเพียงแค่เราติดสวิตช์ติดคัทเอาท์ให้กับความคิดหรือชีวิตของเราเพียงเท่านี้เราก็จะมีความสุขแล้ว ดังนั้นครับชีวิตยังต้องก้าวเดิน จงเพลิดเพลินกับสิ่งที่ดี และควบคุมความคิดให้ได้หลักการคิดเพื่อจิตเป็นสุขก็จะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ครับ วันนี้ขอให้ท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ